รายงานการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการบริหารคุณภาพการศึกษาด้วยกระบวนการ พี แอล ซี ที่เน้นการมีส่วนร่วมสำหรับผู้บริหารสถานศึกษา ผู้พัฒนานายเกียรติศักดิ์ ไชยาตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดศรีดอนชัย ชื่อผลงาน เอ ซี ที เอส Model ความสำคัญของผลงานการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะแก้ปัญหาการทำงานร่วมกับผู้อื่น และใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ผ่านกระบวนการการเรียนรู้แบบ Active Learning เป็นกระบวนการที่ทำให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมลงมือปฏิบัติและสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองแทนการเรียนรู้แบบรับสารเพียงอย่างเดียวโรงเรียน จึงต้องมีระบบการบริหารที่สนับสนุนและส่งเสริมให้ครูปรับปรุงรูปแบบการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยผ่านกระบวนการพัฒนาศักยภาพครูการสร้างแรงจูงใจ และการสร้างวัฒนธรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในโรงเรียน ผ่านกระบวนการ เอ ซี ที เอส โมเดลหลักที่สำคัญของโมเดลนี้คือ หนึ่ง ผู้บริหาร ต้องทำหน้าที่เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง สอง ครู ต้องเป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิต และพร้อมปรับตัว สาม โรงเรียนต้องเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ และ สี่ การเปลี่ยนแปลง ต้องมีการติดตามประเมินผลและให้กำลังใจอย่างต่อเนื่อง ด้วยเหตุผลนี้โรงเรียนจึงพัฒนาและนำโมเดลบริหาร เอ ซี ที เอส โมเดล มาใช้เป็นแนวทางส่งเสริม และสนับสนุนครูในการพัฒนาการเรียนรู้เชิงรุกอย่างเป็นระบบและยั่งยืน โดยมีวิธีการดำเนินงานมีการวางแผน เตรียมการการจัดกิจกรรมสร้างความตระหนักมีการจัดประชุมปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาที่พบ ในโรงเรียนผ่านกระบวนการ พี แอล ซี มีการพัฒนาศักยภาพครูจัดอบรมเชิงรุกออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกจัดหาทรัพยากรและเครื่องมือที่จำเป็นสำหรับการสอน มีการกำกับติดตามและประเมินผลอย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์ของการดำเนินงานด้านผู้เรียนผู้เรียนมีพัฒนาการที่ดีในด้านทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทักษะการคิดวิเคราะห์การแก้ปัญหา และการทำงานด้านผู้เรียนผู้เรียนมีพัฒนาการที่ดีในด้านทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทักษะการวิเคราะห์การแก้ปัญหา และการทำงานร่วมกับผู้อื่นเพิ่มขึ้นด้านครู ครูมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้เชิงรุกเพิ่มขึ้น สามารถอธิบายแนวคิดและประโยชน์ของ Active Learning ได้อย่างถูกต้องสามารถจัดกิจกรรมที่เน้นมีส่วนร่วมของผู้เรียนได้มากขึ้น มีการนำสามารถจัดกิจกรรมที่เน้นมีส่วนร่วมของผู้เรียนได้มากขึ้น มีการนำเทคโนโลยีเทคนิคเครื่องมือใหม่ๆ มาใช้ในการสอน ด้านสถานศึกษาโรงเรียนเกิดนวัตกรรมการเรียนรู้เชิงรุก และการแลกเปลี่ยน เรียนรู้ภายในโรงเรียนครูมีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และแนวการปฏิบัติที่ดีในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกมีเครือข่าย หรือกลุ่มสนับสนุนการเรียนรู้ภายในโรงเรียน ปัจจัยของความสำเร็จมีความมุ่งมั่น และภาวะผู้นำของผู้บริหาร โรงเรียนการมีส่วนร่วม และเจตคติที่ดีของครูทุกคน การพัฒนาศักยภาพครูอย่างต่อเนื่อง และเหมาะสมกับบทบาท มีระบบติดตามประเมินผลอย่างมีประสิทธิภาพ มีวัฒนธรรมการเรียนรู้ร่วมกันในโรงเรียนสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยน เรียนรู้และการสนับสนุนทรัพยากร และเทคโนโลยีที่เหมาะสมมีสื่อ และอุปกรณ์ที่ช่วยส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุกเข้าถึงแหล่งเรียนรู้และเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างเพียงพอ